ปาดปาดมาเห็นเม้นนี้นะคะ โอ้โหเนาะ เงินเดือนแค่สองหมื่นทำงานหนักแทบทุกคืนประกันอะไรให้บ้างขนาดคนในค่ายอุบัติเหตุยัง เอ่อขอบริจาคเลยไม่คุ้มกับสุขภาพจิตเพราะงานกดดัน แข่งขันกันเองในกลุ่ม มีอะไรได้มาฟรีบ้างขอถามหน่อยเถอะ เงินเดือนสองหมื่นเป็นหลักค้ำประกัน นะงานเขาออกทุกวัน เขาเป็นงานโชว์เป็นตัวเป็นรอบแถมพวงมาลัยออนไลน์พวงมาลัยรายวันของเขาน่ะเหลือแหล่เขาทำงานมาโตเกียวเปิดงานเปิดเปิดบริษัทมากี่เดือนตอนนี้อาเจ็ดเดือนถึงไหมหกเดือนเจ็ดเดือนมานี่ เขาสร้างบ้านได้ซื้อบ้านได้นะคะเออ คิดยังไงเขาไม่ได้นอนแค่กินเงินเดือนนะ งานหนักจริงอืมแต่นั่นก็คือผลงานของเขาเขาสร้างแม่แม่ เอฟ ซี ส่งเงินให้กับเขา นะเออด้วยความรักและ มีความสุขไปกับเขาเจ้าคิดได้ยังไงนะการเปิดเพจ ขึ้นมาบริจาคเพื่อช่วยเหลือยายจ๋าเชื่อเลยทุกๆบริษัทจะมีประกันให้อยู่แล้วจำได้ไหมมีงานหนึ่งถ้าย้อนมองวิดีโอตั้งแต่ครั้งแรกเขาจะไปคอนเสิร์ต ส่วนตัวของบริษัทประกันนะเป็นภาพที่เริ่มต้นตั้งแต่เขาออกมาใหม่ๆและเขาก็รับประกันตรงนั้นเหมือนกับประกันให้กับลูกน้องทุกๆคนแล้วใครจะไปคิดใครจะฝันว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุและคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยยายจ๋าก็ยังเชื่อว่าเขาก็ต้องเตรียมพร้อมป้องกันและช่วยเหลือในส่วนของเขาอยู่แล้วนะคะคุณแม่ อย่ามองเผินๆอย่าเอาแต่ความคิดตัวเองมาตัดสินเห็นเขาเปิด อ่าไอ้ก็จะมีแม่แม่ฮักนำเสนออยากช่วยเหลือ เขาเลยตั้งใจเปิดขึ้นมาเสริมเติมช่วย นะเพราะปกติพวงมาลัยออนไลน์นะเออก็ส่งให้กันอยู่แล้วด้วยความรักความห่วงใย จากแม่แม่ที่รักอ่าลูกๆโตเกียวศิลปินทุกๆคนเพราะฉะนั้นคุณอย่าหยิบยกแค่เงินเดือนสองหมื่นขึ้นมาแล้วบอกเขาขอทานเพื่อเรี่ยไรเพื่อตัวเขา ไปรื้อหาข้อมูลลึกกว่านี้ก่อนที่จะมาคอมเมนต์นี้นะคะโอ้คักหลายเดอยากเห็นหน้าเจ้าเดเนาะคอมเมนต์นี้เนี่ย คักแท้ ฟังเด้อใครเห็นเป็นยังไงอันเนี้ยตอบด้วยนะคะ ปะโถปาด อีเมีย แค่สองหมื่นเจ้าคือสิได้เงินเดือนหลายจังเนาะตัวเจ้าน่ะ